สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮา PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้มาเบิ่งการแข่งว่าวครับ แข่งว่าวทางนาตาลครับ แข่งเล่นแบบม่วนๆครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวกัน เล่นม่วนครับ พาว่าวอีกุดครับ กำลังเตรียมตัว นี่ครับ เตรียมตัว ผู้สิมีคนมาแข่งหลายอยู่ครับ แต่ว่ายังบ่ทันมีคนมาหลายนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนจัดครับ เอาเบิ่งมีแต่ว่าวอีกุดครับ จวดขนาดเลย มีแต่สายจวดครับอยู่นี่ นี่อ้ายเพิ่น คุณว่าวเราอยู่พี้ครับ ว่าวอีกุดครับ ปีกแหลมครับ แต่ว่าปีกแหลมงามขนาดครับ เราเฮ็ดแบบเนียบเลย งามๆครับ เฮ็ดละมักอีหลี เบิ่งของคนอื่นน่ะ ของเจ้าของเนี่ย โอ้ย กลายเป็นเด็กหัดไปเลยครับ เบิ่งครับ ตัวบักใหญ่ครับ ปีกแคบๆเลยครับ ปีกแบบเพิ่นยืดออกบ่หลายครับ แคบๆ แต่ว่าเบิ่งละงามครับ สนูบักใหญ่ โอ้ย สายแบกครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวนี้บัดทีนี้ บรรยากาศการแข่งขันนะครับ นี่ผู้ใหญ่บ้านครับ แข่งเล่นม่วนๆนะครับ บ่ได้แข่งเอาเป็นเอาตาย ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศครับ กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ คนที่เขามาแข่งนะครับ อันนี้เป็นอีกทีมงานหนึ่ง มาแต่บ้านใดครับนี่
มาแต่เทศบาลโพธิ์ไทรครับ
มาแต่เทศบาลโพธิ์ไทรครับ โพธิ์ไทรครับ กำลังเอามันมาต่างเล่นม่วนกันนะครับ แบบว่าบ่ได้แข่งเอาเป็นเอาตายเลยนี่ เล่นม่วนครับ มีฮอดว่าวเวียดนามครับ ทางนี้กำลังประกอบครับ ครับ อันนี้ว่าวเวียดนาม ผมขอถ่ายหน่อยเด้อครับ
ครับ ครับ ได้
อันนี้กำลังประกอบครับ สองห้องครับนี่ โอ้ บักใหญ่เลยครับ ป้ายธงชาติครับ ยังบ่ทันบินนะครับ แต่ว่าหันเตรียมตัวไว้ กำลังเริ่มงานครับ มีแต่ทีมงานคุณภาพเลย แต่ละคน แต่ละทีมงานนี่คักขนาดครับ นะครับ ไอ้ทีมงานมาแต่ไสครับนี่
อยู่โนนกุมคำครับ
มากุมคำ
ไปรอเล่นแล้ว
โอ้
ได้ผม
ไอ้แม่น
สร้างออก
โอ้ ผม
สร้างเหล่นะ
ว่าผมคุ้นหน้า คุ้นๆอยู่
โอ้ อ้ายอยู่นี่นี่
ครับ
สุยังก่อสร้างเก็บผ้า
แม่นครับ แม่นไอ้ที่โทรหาผมอยู่บ่
แม่น
โอ้ ผมกำลังพ้อตัว
ครับ
ไอ้ที่โทรหาผมปีกายฮะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ ดีครับ บุญผลามาพ้อกันครับ
สิไปกินปลานำ
โลกกลมขนาดครับ บ่คิดว่าสิมาพ้ออ้ายเลยนี่ผม อันนี้รถอ้ายผมจื่อได้อยู่ แล้วลง ผมเนี่ยมาไกลๆ ลาวมักสิเอารถอันจังซี่ว่าไปขนมันแม่นบ่
ครับ ครับ
โอ้ย แม่นเลย ไปถ่ายลงเฟซบุ๊กเห็นอยู่ห่างเดียว นี่ครับ
รถแอลเป็น
มาพ้อกันจนได้ครับ ทีมงานเลาะเล่นกินครับ ช่างหลีมาตรฐานครับ อันนี้เฮามาชมบรรยากาศเด้อครับ ยังบ่ทันจวด มาเบิ่งบรรยากาศ ต้องบอกว่าบันเทิงขนาดครับมื้อนี้ คึกคักขนาดเลย คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ เพียงแต่บ่มีลูกชิ้นขายเนาะ
โอ้ มาเล่นเพิ่นเนี่ยว่ะ
ครับ ไปหาเลาะแข่งว่าวนี่ไว้
เพราะว่าเขาจัดมีตติ้งนะ
โอ้
ของงานเขามีนะ
ครับ
แต่ว่าอยู่หน่อยนะ เราพระอาจารย์เพิ่นสิจัดไว้หลัง
ครับ อยู่ทางโพธิ์ไชยบ่
แม่นครับ น้องปานน้อยนั่นเรา
อ๋อ สิได้ไปจวดอีกด้วยนะครับ
ไกลคนหลาย
มีเบอร์อยู่บ่ ขอเบอร์ไว้ก่อน
บ่มีฮอดเฟซแล้วพุ้น
โอ้ เอาขึ้นหาเรา
คือว่า เพราะว่าคนหนาอยู่ แต่ว่าหันบ่กล้าถาม
เอามือใหม่เนาะ
บ่ เพราะว่าเห็นรถคันหยังล้อขนมันน่ะ รถจังซี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ อาจสิสัพเพเหระหลายนะครับ อาจสิเยินยาวได้จักหน่อย ต้องขออภัยด้วยครับ ลมก็แฮง ทีมงานกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ นะครับ
มักสีขาว
อีกสองดวงที่สิแข่งครับ อ้ายเพิ่นแบบบ่เทสเลยครับ ครับ เจ้าของว่าวเพิ่นแน่นอนขนาดครับ ไอ้เสื้อเหลืองครับ
เสื้อเหลือง เสื้อเหลือง
นี่ครับ สีเหลืองมีสีเหลืองนี่ครับ
เทเขาจริงโลด
นี่ ของจริงเราบ่เทสเลยครับ ว่าวแล้วใหม่ๆครับ
ธนูก็บ่คือไผอีก
สนุกกัน โอ้ย
มักอยู่เรื่องดวงนี่มักเนี่ย
ครับ
ธนู เฮ้ย ดวงนี่เว้ย เออ เว้ยดวง
มันคือกัน หัวมันคือกัน หัวมันคือกัน
เพราะตัวนั้นดังๆดี
อันนี้เปิ้นนี่หยังครับนี่ขวดสไลด์บ่
ใบดำ แม่น
เปิ้นขวดสไลด์ครับ
หัวหวาย
สไลด์หัวหวายครับ คลิปนี้อาจสิยาวเลยครับ เป็นคลิปยาว
ดังคือหวายอยู่แล้ว
บรรยากาศก็ยังกำลังเตรียมตัวกันครับ ยังบ่ทันเริ่มปานใด แต่ละทีมงานก็กำลังปรึกษากันอยู่ครับ นี่ตัวหนึ่งใส่หาง ตัวหนึ่งเป็นว่าวอีกุดเด้อครับนี่ กฎกติกาเพิ่นก็คือขึ้นสั้นครับ
ว่าวมื้อนี้บ่ต่ำกว่า 60 ดวง
ว่าวมื้อนี้มาหลายครับ
ขนาดเฮ็ดแล้ว
ว่าเฮ็ดลงอะไร
เฮาไปรอเบิ่งเลย เป็นจั่งใดสิจวดบ่ ครับผม ถ่ายบรรยากาศทีมงานแต่ละทีมงานกำลังเตรียมตัวครับ อันตัวใหญ่ไปแล้วครับ ตัวนั้นบ่ได้แข่ง เป็นอ้ายเพิ่นเอามาโชว์นะครับ ครับ นี่ครับ ตัวสีส้มนี่สิแข่ง ทีมงานมาแต่โพธิ์ไชยครับ ทีมงานไอ้อาจารย์เล่นะครับ อาจารย์เล่เลาะเล่นกินครับ มีการลานสองห้องการลานครับ นี่ว่าวจุฬาครับ นี่อ้าย ที่จริงฮู้จักกับอ้ายเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าหันบ่ได้พ้อกันนะครับ โอ้ ผมดีใจอีหลี
พ้อกันเนาะ
ครับ
โอ้ย คนมักคือกันเลย ยังไงมาพ้อกัน
เสียโลกมันกลม บ่คิดว่าสิมาพ้อ ผมบอกว่าแม่นว่านี่ เห็นรถผมคลับคล้ายคลับคลา ผมว่าสิย่างมาถามแต่พุ้นแล้ว ไปเบิ่ง รู้จักกันในทางเฟซบุ๊ก เคยคุยกันนะครับ มาพ้อกันมื้อนี้กับทีมงานเชฟเล่เนาะ ทีมงานอาจารย์เล่ครับ
สายโค้งเฮานี่แหละครับ
ครับ ทีมงานสายโค้งครับ อันที่จริงบ้านก็บ่ไกลกัน แต่ว่าบ่เคยไปพ้อกันจักเทื่อครับ
จักเทื่อเนาะอ้ายเนาะ
นี่มีโอกาสดีครับได้มาพ้อกัน
มีโอกาสไปเยี่ยมไปยาม
ครับผม
จักแล้วว่าอยู่ไกล
ครับ ครับ ครับผม ครับผม กำลัง นี่ครับ บ่หลายใหญ่ห่างครับ เฮาอาจสิเกริ่นมายาว อาจสิสัพเพเหระหลายนะครับ ไปเบิ่งตอนแข่งกันเลย คลิปนี้คลิปเดียวแบบนั่นยาวๆ เลยเด้ครับ แบบถ่ายยาวเลย ครับผม มาคิวแรก คิวแรกของอ้ายชายเพิ่น อ้ายชื่อว่าจังได๋ก่อนครับ สอง ไอ้สองครับ บ้านทุ่งเกี้ยงครับ ทีมงานบ้านทุ่งเกี้ยง มากับว่าวตัวนี้ ใส่หางนะครับนี่ คิวแรก ครับผม เตรียมตัวปล่อยครับ ทางนั้นปล่อย กำลังปล่อยว่าวเวียดนามครับ ลมแฮงต้องขออภัยนะครับ ทางนี้ว่าวสองห้องครับ บ่รู้ว่าสิเบิ่งตัวใดก่อน เพราะว่าเพิ่นปล่อยพร้อมกันนะครับ ครับ แต่ว่านั่นเวียดนามกำลังจะขึ้นครับ ขึ้นบ่ ยังบ่ทันปล่อยครับ มาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ สองห้องตัวนี้ครับ อันนี้ของเซียนสองครับ ช่างสอง หรือว่าไอ้สองครับ มาเบิ่งกันครับ เตรียมตัวจวด ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้วครับ กล้องก็บ่ปรับโฟกัสครับ เซ็งอีหลีครับ มั่วนะครับ ค่อนข้างมั่วครับ แต่ว่าไปแล้วเรียบร้อยครับ คิวแรกครับ ว่าวสองห้อง อันนั้นว่าวเวียดนามครับนั่น สิบ่เจิดใส่กันบ่ ว่าวเวียดนามครับ เพิ่นโยนพร้อมกันเลยนะครับ มันก็เลยแบบว่าบ่เห็นพร้อมกันนะครับ มันต้องเลือกเอาละลำใดลำหนึ่งครับ ว่าวเวียดนาม ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ เป็นจั่งใด ครับผม พอปล่อยเสร็จสิ้นครบเวลา เพิ่นก็เอาลงครับ นี่ครับ อ้ายเพิ่นก็เอาลงครับ สนุกเสียงใหญ่ ดังดีครับ โอ้ย ลงแฮงครับ ลงแฮง จบคิวแรกครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ทางนั้นขึ้นแล้วครับ แต่ว่าทางนี้เบิ่งอีกุดครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สีขาวครับ ไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่านี่เป็นว่าวใหม่นะครับ เป็นว่าวใหม่ครับ คือว่าบ่ทันปรับแต่งปรับหยังเลย เฮ็ดแล้วออกมาจวดเลยนะครับ แต่ว่าขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ครั้งแรกแหกหมานจวดเลย ไปเป็นที่เรียบร้อย ครับผม มาเบิ่งอีกลำหนึ่งครับ ลำหนึ่งลง ลำหนึ่งขึ้นครับ ฝั่งทางนี้มีแต่ว่าวอีกุดนะครับ กำลังสิเตรียมตัวโยนอีกลำหนึ่งครับ กำลังเตรียมตัวโยนอีกลำหนึ่งครับ ไปยังไง ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อยครับ อีกลำหนึ่งครับ ไปแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้แซวครับ
มาแน่ มาแน่ มาแน่
แซวครับ แซว โอ้ย กล้องตามนำบ่ทันครับ หมุนครับ หมุน
แต่บ่ผิด ถ้ามันมีบาทที่มันไปได้
ไปแล้วครับ กล้องตามนำบ่ทันครับ ไปแฮงหลาย กล้องก็มัวครับ
เห็นบ่มันต้าน
เป็นสองลำเลยครับอยู่นี่ ตัวนี้หมุนครับ เซินขนาด หมุนครับ หมุน
ลงแล้ว
นาน ลงแล้วเรียบร้อยครับ เอาไปเบิ่งอีกลำหนึ่งครับ ลำต่อไป ครับผม มาฮอดคิวอีกคิวหนึ่งครับ อีกตัวนี้ครับ จั่งใดสิจวดบ่ เบิ่งตอนโยนกันเลยครับ เอามาเบิ่งเตรียมตัวโยนครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้ โอ้ย ถ่ายนำบ่ทันครับ มันไว นี่หมุนครับ มันไวนะครับ มือก็ไปนำบ่ทันครับ ตัวนี้เอียงครับ กล้องก็บ่โฟกัสนะครับ มาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งทีมงานของทางโพไซเพิ่นครับผม มาเบิ่งของทีมงานอ้ายเพิ่นนะครับ นี่น่าสิผ่านสนามมาหลายแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ หางอย่างงามครับ หางงามขนาดเลย สองห้องครับ สีเขียวครับ ทีมงานอ้ายเพิ่นมาเบิ่งครับ
เป็นจังได๋เนาะ สนุก
เป็นจังได๋ จวดบ่ ถอยไปครับ เดี๋ยวสิแนมบ่ทันครับ กำลังสิมัดครับ ทีมงานโพไซครับ ไอ้ออฟนะครับ ต้องบอกว่ามืออาชีพเด้อครับนี่ อ้ายเพิ่นนี่มืออาชีพครับ เพราะว่าเป็นสายจวดอีหลีเลยนะครับนี่ กำลังมัดและสิโยน หางก็งามขนาดครับ หางใหญ่ๆ เป๋ๆ ขึ้นไปจะเห็นชัดนะครับ มาเบิ่ง เตรียมตัวโยน มาเบิ่งครับ เป็นยังไง สีสวยงามครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ทีดีครับ งามขนาดครับ หางสะท้อนแดด โอ้ อย่างงามเลยครับ นะครับ สวยงามขนาดครับ ทีมงานช่างออฟนะครับ ทีมงานเซฟเล่นะครับ ทีหลีเลย ขึ้นสวยงามขนาดครับ ว่าวตัวนี้ มักแต่หางเลยครับ หางปีๆ ใหญ่ๆ ครับ ก็งามเด้อแนวนี้เนาะ ครับ ไปเพิ่นก็กำลังไปครับ กลับไปหาทีมงาน แล้วก็สิดึงลงครับบัดทีนี้ ว่าวตัวนี้สวยงามขนาดครับ สะท้อนแสงแดดดี งามขนาดเลย ทีมงานช่างบ๊อบนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง ทีมงานเชฟเล่เลาะเล่นกินครับ เพิ่นทีมงานเดียวกันนั่นแหละ เลย ไปแล้วครับ ไปแล้ว แต่ว่าสนูหลบ สนูหลบครับ ว่าวขึ้นครับที่นี่ แต่ว่าสนูหลบ ไปเรียบร้อยครับ สวยงามครับ ทางนี้ว่าวอีกูดครับ ฝั่งนั้นเป็นว่าวใส่หางครับ เสียดายแต่สนูบ่หมุนครับ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ได้เอาเน้นเสียงสนูครับ เพิ่นเอาว่าวเน้นขึ้นตรงนะครับ สั้นครับ เบิ่งทีมงานช่างบ๊อบเพิ่นสิเอาสองห้องมาปล่อยอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ลงครับ ถ่ายนำก็บ่ทัน มันไวครับ เอาตัวนี้มาขึ้นมาที่นี่ ต่อเนื่องกันไปเลยครับ สีส้มที่นี่ โอ้ งามขนาดครับ ขึ้นไปแล้วงามขนาดเลย จะเอาตัวนี้ขึ้นมาที่นี่ ว่าหางงามขนาดครับ หางใบปีๆ ใหญ่ๆ นะครับ ขึ้นไปนะเห็นชัดขนาดเลย ยิ่งแดดๆ ยิ่งงามนะครับ ครับผม มาเตรียมตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ สวยงามครับตัวนี้ กำลังส่งสัญญาณกันครับ ไปแล้วครับ ดีเลย ไปแล้วเรียบร้อยครับ มีแต่การลั่นครับ ตัวนี้การลั่นนะครับ จวดเป็นจวดครับ โอ้ มีแต่ครับ ขึ้นตรงขนาดครับ ลำสีเขียวหั้นก็ขึ้นตรงครับ เน้นขึ้นสั้นนะครับ ผู้ใดสั้นผู้นั้นชนะ โอ้ เน้นเสียงสนูครับ นะครับ นี่ก็เตรียมตัวเก็บนะครับ แข่งแล้วก็เก็บ เบิดละบ่ว่าวลง
ว่าเวียดนาม ว่า ว่าอยากเอาว่าวลงอยู่เลยอะ
อันใด
เอาอันเวียดนามตัว
แม่นอยู่ ถามเพิ่นเบิ่งติอ้าย
ผมว่าสิเอาหำตรง
แม่น เอาว่าหำตรงลงแหละ เพราะว่าว่าวเวียดนามเพิ่นก็ยังลงแหม
แต่ว่าอ้ายรู้จัก จังหมด
ถามเพิ่นเบิ่งตรงๆ โลดแหล้ว ถามโดยตรงโลดแหล้ว
เพราะเพิ่นว่าบ่มีโตอันนั้น มันก็
มันก็ว่าวบ่มีหางคือกัน สิเป็นหยัง น่าสิชนิดใดก็ได้ตั๊ว กติกามันแคบเนาะ แทนที่สิเว้าอิหยังก็ได้ ว่าใส่หาง ประเภทใส่หางกับบ่ใส่หางโลด ว่าง่ายๆ
น้อยต้องน้อย เพราะว่าเอาน้อยมากนะ
ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าสิไปถามกรรมการนี่ครับ ว่าสิเอา ให้เอาว่าวหำต้นขึ้นได้บ่
หลายๆ ครับ
ครับผม
กันอยู่เด้อมา
ครับ ครับ ไปรอเบิ่งอีกครับ ครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นว่าวอีกุดนะครับ อีกุดหรือสองห้องไม่ใส่หางครับ ผมบ่ได้แล่นกลับไปกลับมานะครับ เพราะว่ามันไกลครับ กรรมการเขาอยู่ประมาณ 150 เมตรครับ แล้วมาเบิ่งตอนโยนครับ อาจสิบ่ได้เฮ็ดเบิ่งครบทุกมุมนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อยครับ ไปแล้ว ว่าวอีกุดครับ ไปอีกแล้วครับ รอบหนึ่งครับ จวดจวด อีกตัวหนึ่งอยู่เทิงครับ ตัวนั้นตัวสีส้ม ตัวนั้นใส่หางครับนั่น ตอนนั้นได้หลายกว่าหมู่ครับ 60 แต่ว่าต้องรอกรรมการครับ เบิ่งทรงหน้านี่ นี่ละน่าสิเป็นพระเอกนี่ 60 ครับ เงินรางวัล 1,000 ครับ ก็ต้องเบิ่งยาวๆ ครับ ครับ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้มาทีมงานอ้ายสองเพิ่นครับ แต่ว่าของอ้ายเราแข่งไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้ของทีมงานเขา ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อยครับ
เป็นหยัง
หางของกันครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหา กรรมการเราสั้น หางของกันครับ บ่เป็นหยังครับ ไปแล้วเรียบร้อย โอ้ ส่งไปแต่ขึ้นสั้นแท้ล่ะ โอ้ ส่งขึ้นสั้นขนาดครับ ครับผม มาเบิ่งทีมงานเสี่ยแมนครับ เสี่ยแมนครับ โตเต้ครับ มากับว่าวอีกุดมื้อนี้ เอ้า มานำกันครับ ตัวนี้เขา โตเต้ ทีมงานกับเสี่ยแมนครับ มาเบิ่งว่าวอีกุดเนาะ มาเบิ่งตอนนู้นครับ สีน้ำเงินครับ เป็นไง จวดบ่ เพิ่นให้โยนเลยบ่เนี่ย รอเบิ่งครับ รอเสี่ยแมนนะครับ เอาไปมาว่าวหลายอยู่ครับ ว่าวรู้สึกว่าจะเป็น 20-30 ดวงอยู่ครับ ตอนแรกคิดว่าว่าวจะมาบ่หลายนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวครับ ไปแล้วครับ
ไป
ไปแล้วเรียบร้อย ขึ้นสั้นๆ เด้อ เอา 70 ไปเลยฮะ ไปแล้วครับ ว่าวเสี่ยแมนครับ กับทีมงานโตเต้ครับ
ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ว่าวทีมงานเสี่ยแมนนะครับ
ไป
เอา 70 เลย ไปแล้วครับ จวดแล้วครับ จวดแล้วเรียบร้อยครับ เฮ้ย ติดพันกันครับ ไปสวยงามครับ ทีรีครับ อันนี้มานำกันนะครับ กับเสี่ยแมน นี่ก็กำลังดึงลงครับ ตัวนี้ ตัวนี้ว่าวสองห้องครับ แข่งแล้วเพิ่นก็ดึงลงนะครับ ว่าวเสี่ยแมน ทีมงานเสี่ยแมนก็ขึ้นทีรีครับ ขึ้นแบบสวยงามครับ พาไปเบิ่งคิวต่อไปครับ สิเป็นจั่งใดครับผม มาเบิ่งอีกลำหนึ่งครับ ตัวนี้มาอย่างสวยงามเลยครับ ลายธงชาติ งาม แบบสวยงามเลยครับ สีสดใสครับ
ยาวอยู่ในประเทศเลย หางมันนี่
หางยาวครับ ออกสองห้องนะครับ เป็นจั่งใด ผู้ใดสิเป็นผู้ชนะ ไปรอลุ้นกันครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักอยู่ครับ บรรยากาศก็ใช้ได้อยู่ บ่ได้เงียบเหงาจนเกินไปนะครับ แต่ก็บ่ได้เป็นงานใหญ่อิหยังครับ เตรียมตัวอยู่ เป็นจั่งใด นี่ครับ นี่ก็พระเอกของงานอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ ขึ้นตรงที่นี่เลย ขึ้นก็ฮู้เลยครับว่าขึ้นตรง ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นจั่งใด ขึ้นก็สวยงามครับ แต่ว่าความชันสิเป็นจั่งใด ต้องไปลุ้นกันครับ ผู้ใดสิเป็นนัมเบอร์วัน ไปรอเบิ่งกันครับ หางก็ยาวครับ อันนี้ว่าวเจ้าของเองบ่อ้าย นี่ครับ เจ้าของว่าวครับ เป็นกรรมการพร้อม เป็นกรรมการพร้อม เอาว่าวมาแข่งนำพร้อมครับ มาฮ่วมครับ ผู้ใดมีก็มาฮ่วมได้ แต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาครับ ปีหน้าสิเตรียมตัวดีๆ ครับ นะครับ โอ้ หางบักยาวครับ ว่าวสองห้องกันหางยาวมันก็งามนะครับ คันบ่ใส่คือบ่ใส่ไปเลยครับ คันใส่ต้องใส่ยาวๆ ครับ
ต้องได้ว่าวสีสันสวยงามนะ นี่ถึงไปที่หนึ่งนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
รางวัลชมเชย
จบไปแล้วครับตัวนี้ครับ ไปรอเบิ่งอีกครับ